ครับผมเห็นช่วงที่ผ่านมาตลาดหุ้นยุโรปนะมีการปรับฐานลงมา แล้วก็ตัวกองเนี้ยเราเคยมีพูดไปถึงตอนช่วงที่เขาออก ไอ พี โอ ไปแล้ว มา recap อีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่สนใจการลงทุนในยุโรป เอ่อเพราะว่าอ่ามุมหนึ่งก็คือ อ่าในช่วงประมาณสักเดือนหนึ่งที่ผ่านมาเขาปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงทีเดียวนะฮะอ่ะกองนั้นก็คือกอง นี่ครับ KT-EUROTECH หรือว่า K KTAM European Technology ชื่อชัดเจนอยู่แล้วก็คือว่าเป็นกองเทคก่อนเป็นกองเทคโนโลยีในยุโรป ซึ่งกองในเทคโนโลยีในยุโรปเนี่ยขนาดของบริษัท tech ในนี้เนี่ยขนาดเขาจะมีขนาดค่อนข้างเล็กกว่าข้างในอเมริกา เวลาเราซื้อ tech โลกเนี่ยมันเลยไม่ค่อยมี tech ยุโรปอยู่ข้างในพอร์ต คราวนี้ tech ยุโรปมันน่าสนใจยังไง เดี๋ยวค่อยไปดูกัน หนึ่งก็คือกอง KTAM ไอตัว European Technology เนี่ยจะไปลงกองแม่ที่ชื่อว่า เจ พี Morgan European Dynamic Technology นะครับของ เจ พี Morgan ซึ่งกองนี้จะไปลงทุนในบริษัทที่อยู่ในยุโรปที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี ใช้คำว่าเกี่ยวข้องนะ ก็แปลว่าไม่จำเป็นต้องอยู่ใน sector เทคโนโลยี แต่ถ้าอยู่ในกระบวนการและเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีมากๆ ก็จะสามารถใส่เข้ามาในพอร์ตด้วย เป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดูต่อ ก็จะเห็นว่า ถ้า ถ้า split ออกมาดูนะ Regional Tech split ออกมาเป็น Market Cap เนี่ย หุ้นอเมริกาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบแปด ยุโรปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เอเชียเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด เอเชียนี่จริงๆหลักๆก็คือ tech ในจีนนั่นแหละที่มีสัดส่วนค่อนข้างเยอะนะครับ คราวนี้ถ้ามาดูเป็นจำนวนจำนวนบริษัทเนี่ยจะพบว่ายุโรปเนี่ยจริงๆถ้าเป็นจำนวนบริษัทจำนวนไม่ไม่น้อยนะจำนวนที่ยุโรปเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของของบริษัท tech ทั้งหมดในโลกนี้จะเป็นรองแต่ก็ยังเป็นรองอเมริกากับเป็นรองในทางฝั่งเอเชียอยู่แต่ก็ถือว่าไม่ได้น้อยแต่เพียงแต่ว่าขนาด Market Cap เขาเล็กมากมากกว่าแค่นั้นเองนะครับ ไปต่อครับ แล้วตัว ยุโรปเทคโนโลยีมันดียังไงก็คือว่าไอ้ตัวมีวงเงินกระตุ้นนะจากมาตรการทางการคลัง หนึ่งจุดแปด ล้านยูโรเนี่ย จะแบ่งเข้าไปลงทุนในหลักๆก็คือสามเอ่อประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะลงทุนใน Green เอ่อ Green Energy หรือ Green Technology อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะลงทุนใน Digital Economics หรือว่าก็คือไปอยู่ที่ New Economics นั้นมาตรการกระตุ้นของทางฝั่งยุโรปเนี่ยมันมาตรการลงไปเป็นกระตุ้นไม่ใช่ไม่ใช่เป็นการเข้าไปช่วยเหลือผู้ประกอบการเดิม แบบหลักๆอย่างที่อเมริกาเป็นหรือว่ามาตรการเยียวยาอย่างที่เราเป็นอย่างเงี้ยแต่มาตรการของยุโรปเนี่ยมุ่งไปที่อนาคตของเศรษฐกิจจะหน้าตาเป็นยังไงและไปลงทุนหรือว่าไปให้การสนับสนุนในตัว Green Deal เพื่อเพื่ออยู่ใน Climate เขาเรียกว่าเป็นกระแสของเรื่อง Climate Change เรื่อง อี เอส จี ไปกับอีกเรื่องนึงคือเรื่อง Digital Transformation นั่นเองนะฮะ ถ้าบอกว่า สอง เรื่องนี้แล้วมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง sector ก็คือเรื่อง power up ก็คือเรื่อง clean tech เรื่อง sustainable transport นะครับ เรื่องไอตัว public administration เรื่อง education tech เรื่องเกี่ยวกับเรื่องอ่า energy efficiency building ก็คือว่าไอ้ตึกที่แบบเป็นตึกพลังงานสะอาด ตึกที่เป็นแบบว่าตึกที่แบบว่าให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อย่างนี้เป็นต้น หรือเรื่อง data cloud capacity ก็คือเพิ่มขนาดความมีประสิทธิภาพในการใช้ข้อมูลจำนวนมากในการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อให้มันเป็นประโยชน์กับเศรษฐกิจมากขึ้น อันนี้ก็จะเห็นว่าการสนับสนุนของยุโรปเนี่ยมันโฟกัสไปที่ New Technology เลยโดยตรงๆนะครับ คราวนี้ธีมธีมครับหน้าต่อไปครับ เทคโนโลยีธีมของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของของของยุโรปนะ ถ้าแบ่งออกเป็นหมวดเนี่ยเขาแบ่งออกเป็น สาม หมวด หนึ่ง คือ sustainability คือความยั่งยืน สอง คือ digital digitalization คือคือว่ามุ่งเข้าสู่เทคโนโลยีที่เป็นรูปแบบดิจิตอลมากขึ้น สาม ก็คือพวก sustainable กับ digital enablers นะครับ ก็คือพวก ห้าจี พวก ไอ ที consulting หรือพวก semiconductor เนี่ยเขาก็ให้การสนับสนุนเรื่องนี้ เพราะว่าไอตัวยุโรปเองเนี่ยก็จริงๆ ก็อยู่ใน global supply chain ของเทคโนโลยีพวก hard tech ด้วย คราวนี้พวกผู้ผลิตใหญ่ๆ ก็อยู่ที่อย่างมี regional supply chain เป็นของตัวเอง ก็เลยสนับสนุนให้มีการตั้งโรงงานผลิตพวก semiconductor ที่อยู่ข้างในยุโรปเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ไปดูครับ แล้วกองทุนนี้นะ เจ พี เจ พี Morgan ไปลงทุนในใครนะฮะ ไปลงทุนใน ASML ครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ SAP หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Adyen อยู่ที่ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Nokia ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะฮะพอร์ตเนี่ยจะเห็นว่าอยู่ในเยอรมันมากสุดครับ ยี่สิบสองจุดอ่าฝรั่งเศสอยู่ที่ สิบหกจุดสอง ก็หลักๆก็คือเยอรมัน เนเธอร์แลนด์ ฝรั่งเศสนะมีอังกฤษบ้างอยู่ แปดจุดห้า นะฮะ ถ้าเป็นราย sector อยู่ใน ไอ ที ซอฟเป็นซอฟต์แวร์เนี่ย เป็น soft tech อยู่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เป็น hard tech อยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สองที่นี้รวมกันก็ แปดสิบ แล้วนะครับ ก็ tech ล้วนๆ อ่ะ ไปดูฮะ หน้าต่อไป performance ของตัวกอง ยุโรป Dynamics Technology ครับ เทียบกับ เอ็ม เอส ซี ไอ ยุโรป Tech ด้วยกันนะ คือถ้าเทียบกับ เอ็ม เอส ซี ไอ Euro นะห่างกันเยอะ แต่ถ้าเทียบกับยุโรป Tech ด้วยกันที่มองผ่าน เอ็ม เอส ซี ไอ เนี่ย ตัวเขาเองก็ performance ระยะยาวก็ดีเหมือนกัน อันนี้ก็เลยเป็นจุดที่น่าสน อันนี้ที่ผมบอกว่าให้ช่วงที่ผ่านมาปรับตัวลงแรงก็คือ หนึ่ง เดือนย้อนหลังที่ผ่านมาเนี่ยกองเนี้ยลบไปประมาณ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ในขณะที่ Euro Stoxx ห้าสิบ เนี่ยลบไปประมาณสัก สองจุดแปด สองจุดสาม ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์แสดงให้เห็นว่ามันลบหนัก ลบหนักเพราะอะไร เพราะว่าเฟดกำลัง yield bond yield กำลังจะขึ้นไง ดอลลาร์กำลังจะแข็ง พอ bond yield กำลังจะขึ้นมันกระทบกับหุ้นกลุ่ม growth ก็คือหุ้นกลุ่ม tech เป็นหลัก หุ้นกลุ่ม tech ในอเมริกาอย่าง NASDAQ ก็เลยโดนเทขายแรง ปรับฐานลงแรง แล้วหุ้นไอ้มันก็เลยเป็นที่มาที่ว่ากองนี้ลงมาแรงด้วยเหมือนกัน แต่ถ้าดูระยะยาวอย่างที่เห็นไปครับ performance มันใช้ได้ performance มันสวย เพราะฉะนั้นก็น่าสนใจครับ น่าสนใจว่าใครที่สนใจหุ้นพวกหุ้น tech อยู่แล้วนะ อยากได้ valuation ที่ถูกกว่า แล้วก็อยากได้เนี่ยมีรัฐบาลสนับสนุนที่จริง ๆ จังๆ ในเรื่องนี้ แล้วหน้าพอร์ตเนี่ยก็ที่ที่เห็นเนี่ยเป็น ไอ ที sector ล้วนๆเลยเป็นหน้าตาพอร์ตที่แบบว่าถ้าเราไปเปิดกอง Big Tech เราอาจจะไม่ได้ composition ของหน้าตาแบบนี้ ใครสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาลงทุนได้นะครับ บอกสไลด์ค้าง คุณปั๊บลืมปรับสไลด์ตามผม <laughs> ไม่เป็นไรครับอ่ะย้อนกลับไปดูเมื่อกี้ หน้าหน้าที่เป็นกราฟครับปั๊บหน้าที่เป็นกราฟอ่ะหน้าที่เป็นกราฟ อันนี้ให้ทุกคนเห็นอีกทีหนึ่งนะ เจ พี Morgan Euro Dynamic Technology เนี่ย บวกนับตั้งแต่ปี สองพันสอง เนี่ย บวกไป หกร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์เทียบกับ เอ็ม เอส ซี ไอ Tech ด้วยกันนะ บวกไป สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเทียบกับ เอ็ม เอส ซี ไอ ยุโรปเนี่ยบวกไป หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นั้นหุ้นกลุ่ม tech เนี่ยยังไงแล้วระยะยาวๆนะ มันคือ the winner ของตลาด แต่ระยะสั้นๆ มันอาจจะมาด้วยความผันผวนบ้าง เป็นเรื่องปกติ เพราะว่ามันก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะ แต่เนี่ยอย่างที่บอกไปครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมา เดี๋ยวผมแชร์สไลด์แล้วกันฮะจะได้เห็น อ่ะ มาดูที่หน้าจอของผมนะฮะ อันนี้ผมทำให้เอาตัวย้อนหลังตั้งแต่ year to date เนี่ยจะเห็นว่ากองเส้นสีดำคือกองของ เจ พี Morgan เนี่ยบวกไป สองร้อยเอ่อบวกไป ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ Euro Stoxx ห้าสิบเนี่ยบวกไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์เห็นไหมบวกแรงกว่า แต่ว่าถ้าดูย้อนหลัง หนึ่ง เดือนเนี่ยครับทุกคนเห็นไหมย้อนหลัง หนึ่ง เดือนเนี่ย เจ พี Morgan ลบไป ห้าจุดสี่ ในขณะที่ Euro Stoxx เนี่ยลงเหมือนกันแต่ลงมาประมาณสักสองลบ สองจุดแปด มันลงมาหนักกว่านั่นเอง เพราะนั้นใครที่แบบอะไรที่ลงหนักๆนะ แล้วมันเป็นอะไรแล้วระยะยาวเขายังดีอยู่เนี่ย ผมคิดว่าตอนขาขึ้นมันก็มีโอกาสที่จะขึ้นได้แรงกว่า แต่ก็ใช้วิธีทยอยสะสมไปเพราะเรายังก็ยังไม่รู้ว่าเรื่อง debt ceiling เอ่ยเรื่องการเปลี่ยน transition ของตัวดอกเบี้ยนโยบายของทางฝั่งสหรัฐเองเนี่ยอาจจะส่งผ่านมาแล้วก็มีการปรับฐานของทางฝั่งนี้ด้วย อันนี้ก็เป็นอีกกองหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เอามาบอกกัน